วันนี้ใครที่อยากได้เครื่องบดสับคุณจะไม่เคยเห็นตัวบดสับที่มอเตอร์โคตรแรงใบมีดโคตรแข็งนะครับวันนี้เราจะจับใบมีดของเขามาปะทะกับนี่เลยครับแก้วปกติที่เขารีวิวกันเขาปั่นอะไรหมูงี้ผักอย่างนี้โอ้ธรรมดาเกินวันนี้ผมจะจับมันปั่นแก้ว นี่ นี่ใส่เลยเดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูจริงๆเลยว่าใบมีดสามศูนย์สี่สแตนเลสที่เขาบอกว่าแข็งเนี่ยแข็งขนาดไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ประกอบลงไปนะครับนี่จัดให้เลยเอายังพร้อมยังทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังตั้งใจดูผมจะนับสาม สอง โอ้โห คุณดูดิครับนี่เขาเรียกว่าใบมีดสแตนเลสโอ้โหดิโอ้โหนี่อะไร โอ้โหดูดิครับวันนี้ใครที่กำลังมองหาเครื่องบดสับแรงๆทนทานทนทานนะครับวันนี้ผมมีเจ้าตัวนี้ของแบรนด์นีออนและตัวนี้นอกจากแรงแล้วมอเตอร์แรงด้วยนะครับไม่พอเจ้าตัวนี้ยังมีใบมีดทำมาจากสแตนเลสสามศูนย์สี่ซึ่งบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆและนี่ เขาให้มาถึงสี่ชั้นด้วยกันเห็นไหมและคุณสังเกตไหมตั้งแต่ผมรีวิวอยู่เนี่ยมันสามารถแยกชิ้นส่วนบางคนบอกว่าเคยซื้อมาแล้วมันแยกไม่ได้เวลาจะล้างอะไรเงี้ยมันสกปรกบางทีมันไปติดตามซอกสุขอนามัยก็ไม่ดีแต่ตัวเนี้ยคุณดูนะยันใบมีดก็ถอดได้ถอดน็อตออกไปล้างได้แยกชิ้นส่วนล้างได้เห็นไหมบอกเลยว่าความสะอาดเป็นหายห่วงแน่นอนแล้ววันเนี้ยปกติตัวหนึ่งเนี่ยเขาขายกันตัวหนึ่งพันกว่าบาทแต่เราไม่ขาย วันนี้ใครสนใจนะครับตัวนี้บอกเลยว่า สุดคุ้มแน่นอนวันนี้ใครซื้อเจ้าตัวนี้หนึ่งตัวผมจะแถมชุดชามเซรามิกให้หกชุดพร้อมตะเกียบนี่ตะเกียบนี่หนึ่งคู่หนึ่งชุดนะครับเป็นชามเซรามิกแบบนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวขอให้ดูหน่อยนี่ เห็นไหมวันนี้คุณจะได้ชุดชามเซรามิกเป็นของขวัญปีใหม่นะครับคนละหนึ่งชุดไปพร้อมกับนี้ชุดนี้ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่เราไม่ขาย วันนี้ใครอยากได้เจ้านี้เห็นไหมไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องมานั่งปั่นหมูถ้าปั่นแก้วได้ขนาดนี้หมูก็ไม่เหลือแน่นอนครับวันนี้ใครสนใจเจ้าตัวนี้หนึ่งตัวนะครับหนึ่งกล่องประกันหนึ่งปีของแบรนด์นีออนพร้อมตัวนี้แถมให้ด้วยเป็นของขวัญปีใหม่หนึ่งชุดซื้อหนึ่งแถมเจ้าตัวนี้อีกหนึ่งชุดในชุดนี้จะมีชามทั้งหมดหกชุดด้วยกันวันนี้เอาราคาพิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยจัดไปเลยครับหนึ่งแถมหนึ่ง สี่เก้าเก้าเก็บเงินปลายทางไปเลยครับนี่เลยโอ้โห